การกลับมาของรายการวาไรตี้ท่องเที่ยวไปกับเด็กผู้ชายทั้ง สิบสอง คนที่ทุกคนรอคอยพา BUS because of you I shine ลัดฟ้าบินซิ่งทางไกลไปด้วยกันอีกครั้งในรายการ เปลี่ยนบรรยากาศการใช้ชีวิตร่วมกันในไทย ไปพบเจอโมเมนต์ใหม่ๆที่ประเทศญี่ปุ่นตลอด สิบเก้า วัน ตะลุย หก เมืองไปด้วยกัน ทั้งฮอกไกโด โอซาก้า เกียวโต นารายามานาชิ และโตเกียว การเดินทางครั้งนี้บัสจะได้ทั้งสัมผัสวัฒนธรรม เจอผู้คนใหม่ๆ และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน พร้อมภารกิจสนุกๆ และช่วงเวลาชิวๆ ที่จะทำให้พวกเขาสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิม ถึงเวลาเก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปด้วยกันอีกครั้งกับเรื่องราวใหม่ๆ ที่กำลังรออยู่ BUSSING Japan Go!
ออกไปชมนกชมไม้ชมผู้ชมวิวด้วยกันด้วยกัน baby หายใจทิ้งหายใจทิ้งไม่ต้องคิดมากมายตื่นตอนเย็นไปเช้าสักกัน แล้วหายใจทิ้งหายใจทิ้งแต่ไม่ทิ้งรอยยิ้มที่เคยมีไม่ต้องคิดไม่ต้องแคร์ให้มันมากมายว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงไม่ต้องคิดไกล Just wanna be boy just wanna be boy just wanna be boy just wanna be boys.
เริ่ม ครับ วิอ้าว สวัสดีชาว วี เอส ทุกคนทุกคนทุกท่านเลยด้วยนะครับผมไม่ว่าจะประถมหรือว่ามัธยมหรือว่า ทำงานแล้วหรือว่าเป็นความสุขแล้ว ผมเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแบบเตรียมตัวหนาวแล้ว ใส่ที่นี่น่าจะเปียกแต่ว่าเตรียมตัวพร้อมสำหรับ
อยู่ไปไปญี่ปุ่น
ยังไม่เคยไปญี่ปุ่นครับเคยไปแค่สองประเทศมาเลเซียกับสิงคโปร์อีกที่นึงที่กำลังจะไปก็คือญี่ปุ่นแต่นี่คือครั้งแรกที่ไปแบบเมืองหนาวแบบที่ได้เห็นหิมะจริง
ไม่เคยเห็นหิมะหรอ
ๆยังไม่เคยเห็นหิมะเคยเห็นแต่ ในหนัง
คือได้ถ่ายแล้วเหรอ เริ่มเลยครับโหโอเค สวัสดีครับ
เอาเนี่ย
ผม พร้อมแล้วแหละ ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้ว
แต่ผมบอกแล้วผมรอผมเฝ้าคอยทริปนี้มาตั้งแต่ผมยังอยู่ประถม เหรอครับ ใช่ เพราะว่า
ใจด้วย
ผมดู Frozen ฮอร์โมน
เราก็ต้องตั้งรหัสก่อนนะครับนะนี่แล้วก็มั่วมั่วมั่วนี่
โอ้
ทำแบบเลยเข้าบ้านเจ็ดแปดเก้าเลยอ่ะ
ありがとう私はキムジノです
ครับพวกหมดตายครับบางเหลือครับ
ผมก็คนซ้ายครับผมก็หลีซ้ายครับ
ครับ
จะไปแล้ว Japan 愛してる See you
นี่เราหนาวเลยเหรอ
เตรียมพอไหมเนี่ยเจอหิมะยังอ่ะ
อันนี้คือหนาวไหมปะเนี่ย
เจอหิมะยังครับ
ไปไหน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 อ่ะ
นี่ไปไหนอ่ะ
จริงๆมีถุงมืออีกเดี๋ยวไม่ใส่ใส่ข้างคอด้วยข้างคอมา
เยอะเก๋าเจ้า
โอเคเด็กๆบัส
เยอะแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พวกคุณมาทำอะไรครับ
มาทัศนศึกษาครับ
ในกล้องเหมือนคุณกำลังมาเต้น dance practice เพลงวาววาวด้วยธีมกระเป๋าเดินทาง
เอาแล้ว
ไม่เราต้องเปิดให้เขาดูข้างหลังก่อนไงจะรู้ว่ามันอะไร
มาเนี่ย
อ่า
นี่เห็น
นี่
แล้วไปละสองร้อยครับใคร
เราตั้งแผงขายฮะ
แพ็คจริงฮะแต่ไม่แพ็คคลิปครับแพ็คกระเป๋า
เฮ้ยไม่น่า
อะไรอ่ะ
เล่นได้มันไว
แล้วเราตกลงคุณจะมาทำอะไรครับวันนี้
ทุกคนพูดพร้อมกันไหม
ว่าอะไร
ไม่ไม่ทุกคนน่าจะรู้ว่าพูดอะไรวันนี้เรามา
บัสซิ่งเจแปน
อันนี้คือ day ศูนย์นะครับ เป็นวันที่เราจะออกเดินทางตอนกลางคืนคืนนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างกับ Bussing ซีซั่นหนึ่งครับ
โอ้ย
เรียกว่าสนุกสนุกมากครับ
เป็นประสบการณ์แล้วกันครับเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ
คิดถึงครับคิดถึง
คำว่ามอมได้ไหม
ก็คือกลับไปดูตัวเองก็จะมีความแบบ
ตุย
แต่บอกเลยว่าแบบ Bussing Japan ครั้งนี้นี่เราไม่มีทางมองมาแน่นอน
เพราะว่า
เพราะอะไร
เพราะเราหลอก
คุณเรียนรู้จากเสือดาวคุณแล้วไงเสือดาวคุณเสือดาวกลางภูเขาคุณอะ
คุณรอดูวันสุดท้ายของผมเลย
ที่วันวันแรกๆก็โอเคเดี๋ยวรอเรื่องหมดก่อน
อันนี้เราแต่งตัวดีนะถามว่าหนาวไหมเราไม่ได้หนาวนะแต่ว่าเราแบบใส่แอค
แล้วก็ด้วยความที่ Bussing Thailand ซีซั่นหนึ่งเป็นรายการที่จริง ๆ ก็คือแฟนๆ หรือ บี อาร์ ก็คือ
ชอบแหละ
เราก็ชอบ
ชอบชอบชอบ
ไม่เอาจริงมันถ้าเราคนพบอะไรที่เราชอบไงเช่นการดำน้ำผมชอบ
เย้อยากไปอีก
เราเลยจะไปดำน้ำ
หวังว่าจะได้ไปอีก
แล้วคาดหวังอะไรจาก Bussing ซีซั่นสองครับ
เอ่อความหนาวครับคาดหวังเท่านี้เลย
ผมผมคาดหวังว่าเราจะได้เล่นกิจกรรมอะไรใหม่ๆครั้งนี้ครับตอน Bussing Thailand เป็นดำน้ำผมก็คาดหวังว่า Bussing Japan นี้เราจะได้ทำอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกัน
อย่าง
เช่นกิจกรรมทางหิมะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ปลา snowman
feel feel
ปลา snowman
ปลาใส่
ปลา snow
ปลา snowball พี่มาคาดหวังที่เจอหิมะเพราะอันนี้คือครั้งแรกของพีมที่ออกมาจากอะไรนะเซาเซาอะไรเออนั่นแหละที่ออกมาจากนั้นเพราะว่าเคยไปต่างประเทศอันนี้พูดไปละเคยไปแค่มาเลเซียมาเลเซียกับสิงคโปร์แล้วรอบนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้เห็นหิมะจริงๆ
เยอะ ดีเวิล
เออนั่นไม่หิมะจริงไง
เทียม
ผมคาดหวังว่าเราจะเออเขาเรียกอะไรร่วมกิจกรรมทริปอย่างสนุกสนานนะจริง
ๆครับ
คือไม่ขอหวังอะไรเยอะหวังแค่ว่าอยากให้ตลอดทั้งทริปเราสนุกทุกวันแล้วก็มีความสุขทุกวัน
อ่าเราคาดหวังว่าจะให้ผู้คนเอ็นดูครับ ผู้คน Japan
เฮ้ยเออนั่น
คาดหวังให้นิฮงจิน
นิฮงจิน
โอ้คุณเอาอย่างนี้เหรอ
คุณเรียนมาไหนคุณเรียนมาคุณโชว์โชว์สักหนึ่งประโยค
こんにちは
เนี่ยคุณคุณเปิดมาคุณคุณเปิดมาอย่างนี้สิคุณเปิดมาอย่างนี้สิ
はじめまして
พูดอะไรนะ
こんにちは私たちはバスです。
Yes.
はじめましてよろしくお願いします。
อ่า
งานแนะนำตัวนะพี่โซ
ผมอยากแช่ออนเซ็นกับเพื่อนๆทั้งสองคนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเออว่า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 กินรา
แช่ออนเซ็นเราจะสนิทกันมากขึ้น
แล้วก็แช่ออนเซ็นเสร็จแล้วกินราเมงต่อ
ใช่ใช่ราเมงกับแช่ออนเซ็นเนี่ยคือปกติเราไม่เราไม่เคยแช่ออนเซ็นด้วยกันทั้งที่สองคนแล้วก็เขาบอกว่าการแช่ออนเซ็นเนี่ยจะเป็นการทำให้เราสนิทกันมากขึ้นครับ
เพราะ
เพราะมันจะเห็นเปลือกกายของทุกคนครับ
ครับแล้วก็
คุณยังสนิทกันไม่พอ
สนิทกันมากกว่านี้ไง
ได้
มากกว่านี้
เปลือกหมดเปลือก
ไม่มีที่สิ้นสุด
หมดเปลือกหมด
ออนเซ็นที่หมดเปลือก
เอาให้หมดเปลือก
อ่ะ
เฮ้ยผมขอต่อจากจังเลยก็คืออย่างที่จังพูดไปว่าแบบแช่ออนเซ็นด้วยกันอะไรเงี้ยผมหวังว่าคาดหวังว่า BUSSING Japan จะทำให้พวกเราสิบสองคนสนิทกันมากขึ้น แล้วก็ได้แชร์ moment แชร์ประสบการณ์ แชร์กิจกรรมที่ทำให้แบบเราเหมือนมีความทั้งสนิทเชื่อใจไว้วางใจแล้วก็แบบทุกๆอย่างให้รักกันมากขึ้น
อ่า
อ่ะเขาเป็นคนปิดอย่างสวยงาม
ผมปิดคือผมหวังว่ารอบนี้เนี่ยมันจะตึงกว่ารอบที่แล้วนะ
อะไรตึง
อุ้ย mission นะ
อ๋อ
โอ้มันไม่มีอะไรผมแค่แบบแค่พูดเฉย
คือผมพูดจริงว่าจากประสบการณ์บัสซิ่งหนึ่งเนี่ยคือเราต้องห้ามไปคาดหวังเว้ยไม่งั้นเราจะผิดหวัง
เพราะว่าจากหนึ่งไป
จาก
เพราะจากหนึ่งได้ลง
จบ
จากจากหนึ่งจากหนึ่ง
เขาไม่แน่นอน
จากหนึ่งได้หนึ่งเหมือนกันแต่ว่าหนึ่ง
ตัวเลย
สองตัว
ซีซั่นสองนี้ดูเหมือนพวกคุณแต่งตัวดีกันขึ้นนะครับ
เรียนรู้
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เขาเรียกว่าเรียนรู้
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งอันนี้เพิ่งวันแรก
วันแรกวันนี้วันแรก
วันแรกแรกเราก็นี้
รอดูเนี่ยหายเดี๋ยวจำไปวันท้าย
รอดูไว้ให้เพียงพูดอีกรอบนึงนะครับ
เดี๋ยวยังไม่เกิดอะไรเยอะ
รอดูวันสุดท้ายนะเดี๋ยวเห็นภาพแหลมผมเท่
เดี๋ยวมีกลับมีกลับได้
เน็กเสือดาวยังตาตึง
สิงโต
เสื้อเหลืองบนเรือ
จังตุ้ยใหญ่
โมเดโต้
โอเค ใน Bussing ซีซั่นแรกเราระยะเวลาการเดินทาง สิบสี่ สิบห้า วัน แต่ว่าทริปนี้เราจะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เดินทางทำความรู้จักวัฒนธรรมผู้คนแล้วก็สถานที่ต่างๆ แล้วก็เรียนรู้จากกัน เรียนรู้จากเพื่อนๆบัสทั้งที่สองคนเพิ่มขึ้นด้วย เป็นเวลา สิบเก้า วัน
บวกเกือบสามอาทิตย์เลยทีเดียวเชียว
เออจริง
นานมาก
และเพื่อช่วยสร้างความสัมพันธ์ของพวกคุณได้มากขึ้นทริปนี้เราจะมีการเล่นบัดดี้กันด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยหมายความว่ามันคืออะไรเล่นบัดดี้ไง
ซื้อของให้กันใช่ไหมตอนเล่นที่โรงเรียนอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเหมือนตอนเหมือนตอนเจ็ดแปดเก้า
อ๋อ
ห้องนี้ประกาศ
วิธีการเล่น buddy ก็แสนง่ายดาย เพียงแค่บัสจะต้อง take buddy ตัวเองทุกวันแบบเนียนๆ ไปตลอดทั้งทริป บัสสามารถดูแล buddy โดยการฝากเพื่อน ฝากพี่ทีมงาน หรือดูแล buddy ของเราด้วยตัวเอง จะดูแลยังไงก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของให้ หรือการ take care เล็กๆ น้อยๆ โดยที่เราจะมี buddy เพียงคนเดียวไปตลอดทั้งทริป และที่สำคัญต้องไม่ให้ buddy จับได้ว่าเราเป็นใคร
มีคนเดียวจับ buddy แล้วมีคนเดียวในทริป
ใช่
คนเดียวทั้งทริปแฟนกันยี่สิบ
ได้แดง
และในท้ายทริปก็ต้องซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับ buddy เพื่อมาเฉลย buddy ด้วยครับ
แต่ว่าก็ต้องดูแลคนอื่น
ไม่แต่ว่า
เอาเลยนะ
เรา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 ทิ้งทุกว่าเราคุยแบบว่าเราต้องเล่นให้แบบว่าจริงจังเลยนะ
เกร็ดเล็กน้อยสำหรับการเล่น buddy คนที่เราต้อง take care เราจะเรียกเขาว่า buddy ส่วนคนที่คอย take care เรา เราจะเรียกเขาว่า budder นอกจากที่เราจะต้อง take care buddy ของเราทุกวันแล้ว บัสทุกคนสามารถ take กลับไปยัง budder ของเราเพื่อ appreciate กับการที่เขาดูแลเราได้ด้วยครับ วิธีง่ายๆในการแยกระหว่าง buddy และ budder คือ buddy จะเป็นคนที่เราจับฉลากได้ เรารู้ว่าเขาเป็นใคร และเราต้องดูแลเขา ส่วน budder เป็นคนที่มาดูแลเรา โดยที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
โอเค ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อเดินทางไปญี่ปุ่นคืนนี้พวกคุณพร้อมจะจับ buddy ยังครับ
Seven eight nine
นี่ห้อง
ありがとうございます。
เออ
ไอ้เจ้า
ไอ้สาวเซ่
ไปますかありがとう。
โอ้ร้อนมากตอนนี้
ก่อนที่จะออกเดินทางกัน ขอเชิญบัสเข้ามาจับฉลาก buddy กันทีละคนได้เลยครับ เชิญเลยครับมาคริส
มาคนแรกปะเนี่ย สวัสดีครับทุกคน ก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้เริ่มห้องนี้ไม่มีคนอยู่นะครับมีผมคนเดียว ทุกอย่างที่ทุกคนจะได้เห็นวันนี้เป็นความลับระหว่างผมกับคุณนะครับ ใครนะครับใคร น่าจะ take care ง่าย เพราะว่า ดูแสดงออกเยอะว่าชอบอะไรและไม่ชอบอะไร ครับผม
พิมก็กำลังจะจับ buddy อ่ะ ก็คือในมุม buddy คนนั้นพิมจะเป็น budder เขา นี่เข้าใจแล้วเมื่อกี้ไปคุยกันมาตั้งนานเข้าใจแล้ว จะบอกว่าจะบอก buddy คนนี้ว่า ถึงดูแลตัวเองยังไม่ค่อยได้ แต่ว่าจะดูแลนายให้ดีที่สุดนะจ๊ะ เราต้องอยู่กับนายยี่สิบวันนะเว้ย มันมีสองใบได้เข้ามือทำยังไงดี ใบนี้แล้วกันอยู่ด้านบน ไอ้ภู ไอ้ไอ้ตัวแต่ผมจะดูแลไอ้ตัวให้ดีที่สุดครับ ไม่ต้องเป็นห่วง
Ladies and gentlemen, welcome to ยูฟ่า <laughs> นี่นะครับเราจะมาจับ โหมันดูเกร็งๆนะเนี่ยอย่างนี้ นี่ดีไหมอะ เดี๋ยวนะผมว่าผมขออยู่ใต้โต๊ะแล้วจับ ยาวทำไมยาวอ่ะ โอ้โห ตายละทำยังไงดี ทุกคนต้อง จินวุคคิม จินวุคเขาเล่นเป็นปะวะ พี่จินน่าจะ ต้อง ต้องเนียนๆผมว่าผมว่าพี่จินจะแบบว่าระแวงตัวมากดังนั้นเราจะเล่นแบบว่า เล่นเกมช้าเดินเกมช้าไม่ให้เขารู้ โอเค
ผมจะให้ทุกคนดูก่อนนะครับ มันกลับด้านปะ ผมบอกเลยนะว่าคนเนี้ยง่ายมากไม่ยากเลยครับผม เตรียมตัวรับของขวัญจากซานต้าได้เลยน้อง
มา สุ อันนี้แปลกๆนะ เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งออกจากห้องไปแล้วพี่มาบอกเอว่าคนที่พิมพ์ได้เด้งเข้ามือเลย ไม่รู้แปลว่าอะไร แต่ว่าได้พิมพ์นะครับ
เฮ้ยทำไรอ่ะ ไอ้นี่แอบแอบสืบปะเนี่ยตัวเนี้ย ล็อกเลย นี่มีคนนั่งอยู่ข้างหน้านะครับ น่ากลัวว่ะพี่ บัต เดอร์หรือดีปะ บัดดี้ผมคือคนนี้นะครับผม <laughs> บอกเลยว่า เดาจะยากอยู่ครับคนนี้ เจอกันนะครับ
ฮ่าจะได้ใครนะ
เอ๊ะเอ๋
จะได้ใครนะ แก้วปริศนา เขาบอกว่าใบที่ใช่เนี่ยมันจะเด้งเข้ามือ เฮ้ยอีกใบนี้เด้งมาว่ะ คนนี้นะครับ พี่เนกของเรานั่นเองนะ ก็ พูดดังไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราเป็น buddy เขานะครับก็ เดี๋ยวทริปนี้นะครับก็ต้องอาศัยดูแลเขาสักหน่อยนะว่า นั่นแหละ เขาน่าจะต้องการคนดูแลนะครับซึ่งผมจะเป็นคนนั้นให้
เจ๋
ขอจับหน้ากล้อง
เอ เอส เอ็ม อาร์
อุ้ย ได้ ได้น้องจัง หัวเราะหัวเราะกบเกลื่อนนะ ครับ
แม่ เหลือกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ถอดแว่นเดี๋ยว ทุกคนจะได้เห็นตา หล่อๆของผมครับ ทำไมตื่นเต้นนะ เราก็แค่ดูแลเขาเอง มือสั่น ฮึด คนนี้รออยู่ด้านนอกนะครับ ตอนนี้เขาแบบ ผมว่า น่าจะดูแลง่าย รอดูครับ คุณพาเดี๋ยวผมจะดูแลให้ดีๆนะ
Hey yo listen แค่รู้ไว้ว่าฉันเฮ้ยเหลือสองอันเองเหรอ สามอัน ให้ทุกคนได้เห็นก่อนนะฮะ เฮ้ย <laughs> อ่ะจริง คิดได้หลายแบบ คิดได้เยอะมาก รู้สึกมีหลายช่องทางให้เลือกมีหลาย option แค่นั้นแหละไม่พูดมาก
ผมรู้แล้วว่า buddy ผมเป็นใคร พี่ยงไง ฮ่า ไม่ต้องพูดผมก็รู้ ผมบอกเลยนะ ทุกคนครับ ขุนพล อันนี้แหละ มันเข้ามือดี คุณคริสครับ อีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะ take care พี่ให้อย่างดีเลย
เฮ้ย ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูใบสุดท้ายคือใคร <coughs> ถึงว่าที่ buddy ผมในอนาคตนะครับ แปลกๆ เหมือนเห็นลางๆในกระดาษ แปลกๆ กลยุทธ์ในการที่ผมจะเทเขาเนี่ยก็ คือถ้าผม คือถ้าผมเทคเขาบ่อยเทคเขาดีแล้วแบบ เขาจะจับได้แน่นอนเพราะปกติผมไม่เคยให้อะไรเขาเลย
นี่กำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ อ๋อ วันนี้วันที่กำลังถ่ายทำกันอยู่คือวันที่ แปด เมษายน ซึ่งตรงกับวันเกิดของฮาร์ดพอดี เพื่อนๆบัสจึงได้เตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับฮาร์ดครับ
แม่ทำไม สิ่งที่คาดหวังในทริปนี้ที่อยากทำที่ญี่ปุ่น เอาจริงตอนบีฟนะบีฟรายการเอ่อ Bussing Japan เนี่ยมันก็แบบ มีข้อมูลหลั่งไหลเข้าโทรศัพท์ผม แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวนี้ เอ ไอ แบบอัลกอริทึมอะไรเงี้ยแบบมันโคตรฉลาดอะใน feed TikTok ผมนี่แบบมีแต่สโนว์บอร์ดอะ ก็เลยแบบรู้สึกว่ามาทริปเนี้ยจะต้องได้ skill การเล่นสโนว์บอร์ดกลับไป แล้วก็ได้มิตรภาพที่ดี ด้วย <laughs> ไปหายหมดเลย
เป่าเป่าเยี่ยมเป่าเยี่ยม
ไฟอยู่ไหนเดี๋ยวไฟอยู่ไหนไฟอ่ะ
ไม่มี
เราสามารถไป
ไป
อะไรอะไรอะไรเอาเอาเดี๋ยวให้พี่เขาสร้างเก้าอี้ขึ้นมาไปสองอันปั๊บปั๊บ
เป่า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 
อุ้ยอุ้ยเอาแค่ลมดิไม่เอาอื่น
มีแค่ลมแหละ
ทำไมประตูไม่มีโอ้โห
พี่มาพี่พาไป
โอ้โหจนเมื่อกี้ตกใจสุดในชีวิตอ่ะ
อ้าวเหรอแต่ไม่เป็นไร
อ่าไม่เอาไม่ไม่
ไม่เป็นไฟอ่ะ
Happy birthday to you
ผมครับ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 
น้ำลายมีน้ำลาย
อุ้ย
อ่าไม่เป็นไรอีกรอบนึง
อ๋อผมรู้แล้วทำไมผมจับคนสุดท้าย
ไม่ไม่คุณรู้ไหม
ว่า
คุณได้ไปดีคุณอ่ะ
เอาคุณรู้ไหมผมจะรู้เหมือนกัน
อุ้ยบัตเตอร์
บัตเตอร์
เกินเย็นบัตเตอร์ไม่มีอะไร
เอามา
ชอบ
Happy birthday
to you
ครับผมขอบคุณครับ
สามสิบแล้วนะก็เอา
ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสอง
โอ้โห
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
รวยแล้วก็แล้วก็ฝากให้เพื่อนรวยด้วย
ครับ
อุ้ย
คมมากแต่แป๊บนึงนะ ผมเป็นหมูแบบ official แล้วเหรอ
เดี๋ยวตอนนี้ไม่เป็นหมูหรอกรอก่อน
อีอนาคต
อีกสิบเก้าวัน
เอส วี ดี ฮาร์ชุติวัฒน์
ครับผมก็ welcome to แกงยี่สิบสองนะ bro
โอเค ไม่ไม่เดี๋ยวคุณยี่สิบสามแล้ว
ไม่ไม่ไม่อยากเลย
โอเคครับผมขอบคุณครับผมเอาจริงช็อตนี้แบบตัดภาพไปปีที่แล้วนี่คืออบอุ่นมากการให้เค้กผมอะ
Happy birthday to you Happy birthday to you เป่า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  เฮ้ย
ดับ
เออว่ะ
อยู่บนเรือใบ
นั่นก็บัสซิ่ง
แสดงว่าที่ร้านคูเปอร์เนี่ยจะได้ bussing
นี่ทุกๆปีหลังจากนี้
เออว่ะพี่อาร์จะได้ bussing
ปีป่ะถ้า bussing จัดเวลานี้
ใช่ใช่
แต่ช่วงกันยานี่
ไม่แต่จริงตัดภาพแบบโคตร contrast อะแบบความเซอร์ไพรส์อะ ปีที่แล้วอะแบบมาแบบอบอุ่นแบบเออแบบมาแบบโรแมนติกจัดอะ
เอาจุด
ปีนี้นะ
ปีนี้นี่คือแบบ Happy birthday to you
อ่ายี่สิบสามเลย
เอาละบัส ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางออกไปสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว ไปกันเลยดีกว่าครับ
อาริกาโตโกไซมัส
ไอสเตรูจะเป็นแล้วนะคะญี่ปุ่น Japan ของสุด
แอปของลึกครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะไปเช็คอินนะครับอย่าเพิ่งใส่แว่นกันแดดทำไมวะเนี่ยตอนเนี้ย
นี่เราแต่งตัวหนาวตั้งแต่ยังไม่ได้
จริงครับแต่ผมรู้สึกร้อนนิดๆตอนนี้
ไปแตะ
ไปญี่ปุ่นมาสามรอบไม่ไปฮอกยังไม่ได้ไปฮอกไกโดสักรอบเลย อยากไปเหมือนกันอยากไปเล่นหิมะไม่รู้ว่าจะได้ทำไหมแต่อยากลองไปกระโดดแบบ แล้วก็ให้มันแบบจุ่มปกอยู่นะหิมะแบบที่เขาทำกันอะ
โอ้โหไอ้พอผมเห็นคอปเปอร์ใส่แว่นแบบว่า act เลยอะคือตอนเนี้ยคือทุกคนเต็ม act หมดแล้วผมขอผมขอ act ด้วยคนแล้วกัน
こんにちはこんばんはครับผม
ภาษาญี่ปุ่นนี่คุณคุณได้แหละ
อ๋อทุกคนพูดอย่างนี้ก็หมดเลย ผมพูดได้นิดเดียวไม่ต้อง
มีคำอะไรที่จะสอนผมเวลาไปถึงนู่น
อ่าสมมติง่ายๆ เวลาไปอันนี้ได้ใช้แน่ๆ ไปร้านอาหารแล้วแบบเราจะขอเช็คบิล check out เขาบอกว่า โอไคเจโอไคเจพูดแค่นี้เข้าใจเลย เดี๋ยวได้บิลแน่นอนครับ
ありがとうございますเวลาเจอใครผมไอเย็นไทยมาเสไปก่อนมันรู้สึกเหมือนแบบ
ซึ่งมันแปลว่า
ยินดีต้อนรับครับ
เฮ้ย
อาเซมาเซ
คุณครั้งนี้นะครับเราลงใน YouTube นะครับจอแอร์ใน YouTube นะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กด subscribe ช่องเลยนะครับก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าเจอกันตอนนี้ผมไปเซตสมาธิก่อนบาย
ตอนนี้ก็โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ อุ้ยดังดังดังโทษโทษ
พี่โหลดยังครับ
ยังนี่อยู่นี่
ผมช่วยถือว่า
แปลกแปลกมีกล้องด้วยแปลกแปลก
ถือให้ถือให้
มีอะไรอยากจะฝากบอกบัดดี้ไหม
ผมบัดดี้เหรอครับ บอกเลยว่า
ผมเห็นคุณนะครับ
ผมไม่มีไอเดียเลยว่าจะทำอะไรดีให้บัดดี้ตอนนี้นะครับ แต่ว่าก็รอดูไปว่าจะเป็นยังไง
หากล้องกันปะ
บัดดี้ผมอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยสอง
มันสามารถยืมของเพื่อนได้ใช่ไหมฮะชั่งน้ำหนักมาเอาจริงแอบแอบเกินนะ แต่พอรู้ว่าเพื่อนเขาเหลือๆกันก็เลยแอบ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 ยัดยัดเข้ามาเพิ่ม
กิโล
อ่ะตอนนี้ที่วัดที่บ้านนะล่าสุด สี่สิบสอง ให้คนละ สี่สิบ แต่เขาบอกว่าเพื่อนเหลือก็เลยคิดว่าน่าจะได้อยู่
เขาให้ผม สี่สิบ โล
นะคุณคิดว่า
คิดว่าน่าจะพอดีแต่ว่าไม่ไม่ได้วัดมา เพราะว่าผมเพิ่งบินในยุโรปมาแล้วก็เหมือนแบบเริ่มแบบคุ้นชินกับการแบบวัดน้ำหนักกระเป๋าว่าตอนนี้เริ่มเริ่มเสียนแล้วเริ่มกะได้แล้ว
เดี๋ยวรอดูว่าพีมจะเกินหรือเปล่า อันนี้ชั่งมาจากบ้านได้ประมาณ สี่สิบกิโลเป๊ะแต่ว่าการชั่งของพีม advance หน่อยก็คือ ขึ้นไปบนเครื่องชั่งน้ำหนักใช่ไหมแล้วก็ถือถือไอ้กระเป๋าเนี้ยแล้วก็หักลบกับตัวที่น้ำหนัก แปดสิบ อันแรกได้ร้อย ร้อยแปดแสดงว่าน้ำหนักคือ ยี่สิบแปด อีกอันหนึ่งได้ สิบสอง ก็คือ สี่สิบ รวมกัน สี่สิบพอดีเออชั่งแบบบ้านๆไม่มีเครื่องชั่งน้ำหนัก มันร้อนเหมือนกันนะเนี่ย คือมันยังไม่หนาวอ่ะใส่ทำไมอ่ะชุดเนี้ย
คือผมไม่ได้ตั้งใจใส่มาหนามากเพราะผมรู้ว่ามันจะร้อน แต่ผมใส่เสื้อหนาวไว้ใน carry-on แต่ตอนถึงแล้วค่อยใส่ เพราะไม่งั้นแบบแค่นี้ผมยังเหงื่อออกเลย
นี่เราเปิดตัวแล้วได้สัก
ก็สั้นดีเหมือนกันเพื่อน
แต่ว่าผมเห็นตอนคุยตอนประกาศกติกาอยู่ที่เจ็ดแปดเก้าพี่ยงยิ้มเลย
จริงๆใช่พี่ยงยิ้ม
พี่ยงยิ้มแล้วแบบอุ่นใจเลยอ่ะ
อยู่ใน low house mode save แบต save แบตญี่ปุ่นนี้รอบที่ประมาณแบบรอบที่ร้อยยี่สิบแล้ววันนี้เพิ่งเดือนอะไรเดือนสี่ปีนี้ผมน่าบินไปญี่ปุ่นมา หกสิบรอบแล้วรอบนี้เป็นรอบที่หกสิบเอ็ดนะครับ
ยืนคุยกันอยู่นานมาเช็คอินโหลดกระเป๋ากันให้เรียบร้อยแล้วรีบขึ้นเครื่องมุ่งหน้าสู่ประเทศญี่ปุ่นกันดีกว่าครับ
อันนี้โหลด
ครับผมแล้วอันขึ้นเครื่อง
อันนี้หล่อ
เฮ้ย
เฮ้ยแน่
เฮ้ย
ผมพูดแล้วเดี๋ยวไม่ออกเลยนะไปแล้วเหรอ
จริงครับผม
เดี๋ยวเราก็จะทำการ หลับ <laughs> บนเครื่องบินหกชั่วโมงหกชั่วโมงก่อนที่เราจะลงไปที่ ประเทศญี่ปุ่น Japan
Yes sir เซาโปโล
เซาโปโลนั้นอยู่บราซิลเซาโปโลอ๋ออันนี้ซัปโปโร
ซัปโปโร
ตอนนี้ก็ กำลังรอเครื่องจะออกอยู่นะครับขวาผมก็มีผู้ชายนะครับ ซึ่งเขาเล่นแต่เกมไม่สนใจอะไรเลย
แล้วก็ถึงเวลาที่บัสทั้ง สิบสอง คนจะได้ออกเดินทางไปใช้ชีวิตด้วยกันที่ประเทศญี่ปุ่นนานถึง สิบเก้า วัน การผจญภัยครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว บัสเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงก็ถึงสนามบินนิวชิโตเซะเมืองซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นแล้วครับ
จะกินนะครับ
จะกินมา
เอาได้
กินมา
ใช่
ไปแล้วไง
ไม่ได้จะกินอะไรครับ
ได้เยอะครับจริงครับ
เตยอะไรกิน
นี่อันนี้โชว์อันนี้โชยุ ส่วนอันเนี้ย โชย
Boys wanna be, boys just wanna be, boys just wanna be, boys just wanna be boys.